เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวเวทีการแข่งขันร้องเพลง ที่ไม่ได้เปิดโอกาสให้เฉพาะหนุ่มสาวผู้มีฝันและรักการร้องเพลงเท่านั้น แต่เวทีนี้ยังเปิดโอกาสให้กับคนที่คิดว่าเราสามารถเปลี่ยนเส้นทางเดินชีวิตได้ ดังเช่นฮั่นอิสริยะภัทรมานพที่เลือกเปลี่ยนทางเดินจากแดนเซอร์ผู้อยู่ภายใต้เงาของศิลปินหลากหลายท่าน จนวันนี้เขาได้รับโอกาสและเลือกทางเดินมาอยู่ท่ามกลางแสงไฟในฐานะศิลปิน
อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น ถ้าอยากจะรักให้มองสมัย
จบจาก The Star 8ต้องบอกว่าชีวิตเปลี่ยนไปเยอะ พูดง่ายๆว่าก็หน้ามือเป็นหลังมือครับ ถ้านอกเหนือจากร้องเพลงก็มีละครครับผม ได้ลองอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ เยอะแยะมากมายที่ตัวเราเองเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยครับผม ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของการทำงานที่ เขาเรียกว่าสนุกไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย เราก็จะได้รู้จักกับคนมากขึ้นด้วย
อย่างเจ้าเนี่ยไม่น่าจะต้องมาเป็นเหยื่อไอ้พ่อเลี้ยงชั่วนั่นเลย
ลูคีเมีย ผมตกใจแทนคุณมากๆเลยนะ ที่คุณเป็นลูคีเมียโอ้ยลูคีเมีย ถ้าทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้มาเป็นศิลปิน ที่มีนามสกุลเดอะสตาร์ตามหลังเนี่ยผมพูดตรงๆว่าผมคงเป็นครูสอนเต้นอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งบนโลกนี้ ทุกๆคนจะมองว่าเดอะสตาร์คือการแข่งขันถูกป่ะแต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยเวลาเข้าบ้านทุกๆอย่างเนี่ยการแข่งขันทุกๆอย่างพูดง่ายๆ week แรกทุกๆคนจะคิดแบบนั้น แต่เมื่อเรา8คนรู้จักกันแล้ว ทุกๆอย่างมันจะถูกกลมกลืนแล้วมันก็จะหายไปกลายเป็นทุกๆคนช่วยกัน แล้วก็พอถึงวันที่จะต้องออกมาโชว์แสดงผลงานเนี่ยทุกคนก็ทำเต็มที่ของตัวเอง ใครจะออกหรือว่าจะอะไรยังไง สุดท้ายก็เจอกันนอกบ้านอยู่ดี แล้วก็ได้ทำงานร่วมกันเหมือนเดิมครับ สำหรับผมคิดว่า ทางเดอะสตาร์เขาให้โอกาส ทุกๆคนในทุกๆแบบอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาที่คุณได้รับโอกาสนั้นน่ะคุณจะ ทำมันได้ดีมากน้อยแค่ไหน หรือว่าจะจริงใจกับงานมากน้อยแค่ไหน คุณทำการบ้านกับ เรื่องของงานจริงๆหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วผมยืนยันตรงนี้ว่าผมเห็นทุกคนได้รับโอกาสหมด แต่ว่าอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะรับผิดชอบ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานของตัวเองออกมาในรูปแบบไหน ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกน้องๆหลายๆคนว่า ความเป็นตัวของตัวเราเนี่ยดีที่สุดครับผมไม่มีอะไรที่จะมาเปลี่ยนแปลงเราได้ ณวันหนึ่งก่อนที่ผมจะเข้ามา ผมก็บอกว่าผมอยากเป็นคนนั้น อยากเป็นคนนี้เยอะแยะมากมาย แต่ว่าณวันนี้เนี่ยผมรู้ตัวแล้วว่าผมไม่อยากเป็นใคร ผมอยากเป็นผม เพราะว่าไม่มีใครที่จะสามารถเป็นผมได้นอกจากตัวผมเอง
อยู่ในภาวะ ที่ว่างเปล่าอยู่กับความเหงาที่ฉันไม่คุ้นเคยยังรู้สึกเหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ผมว่ากลายเป็นคิดว่าวันนี้มันยังทำได้ก็ก้าวต่อไปแล้วก็อย่างน้อยทุกวันที่เราก้าวไปร้องเพลงก็ยังมีแฟนคลับที่เขามารอแล้วเขาก็อยากจะฟังเราร้องเพลงแล้วก็สนุกสนานไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้นานเท่าไรใจยังไม่ลืม